ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวครับ JO1 OFFICIAL นะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเก่านะครับ มื้อนี้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งมีการมีงานนะครับ มื้อนี้มีงานหยังพี่น้อง ก่อนที่ว่าไปเว้าเรื่องบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่บ้านหนองคูนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีการมีงานนะครับ มีรถนะครับ ขนของมาแต่เช้านะครับ เป็นของพิธีการทางสงฆ์นะครับ คือในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ อีกเดือนหนึ่งครับ เดือนนี้กันยาแล้วครับ กันยา ตุลา พฤศจิกา อีก 2 เดือนนะครับ อีก 2 เดือนนะครับ 1 พฤศจิกานะครับ จิมีงานบุญกฐินนะครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้เพิ่นได้จัดตั้งกองกฐินอยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้อเช้าก็จัดเตรียมเรียบร้อยนะครับ ก็บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พ่อเอกแม่หน่อยสิเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ ในการจัดกฐินครั้งนี้นะครับ โดยนะครับ พ่อเอกเพิ่นบอกว่านะครับ FC แฟนคลับท่านใดอยากเฮ็ดบุญนำนะครับ มีวิธีใดแน่นะครับ หนึ่งนะครับ ประมูลตุ๊กตาอีหล่านะครับ สองนะครับ ก็จองบัตรแข็งนะครับ จองบัตรแข็งเพื่อนะครับ จองบัตรแข็งเพื่อนะครับ เป็นบัตรคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ถวายบุญนำกันนะครับ หรือพี่น้องท่านใดสะดวกนะครับ ก็ไปที่งานก็ได้นะครับ ไปร่วมทำบุญที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้นะครับ เป็นบ้านจัดงานนะครับ ช่วงนั้นอากาศคงสิบ่ฮ้อนแล้วนะครับ เป็นช่วงเป็นต้นหนาวนะครับ พฤศจิกานะครับ ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ พี่น้องก็เดินทางไปคือสิสะดวกสบายนะครับ ก็อากาศดีบ่ฮ้อนนะครับ ผู้ใดมีเต็นท์มีหยังก็เอาเต็นท์ไปกางก็ได้ครับ ที่บ้านอีหล่านะครับ ไปนอนวัดก็ได้นะครับ พี่น้องสะดวกสบาย อยากไปเฮ็ดโรงทานก็ได้นะครับ ไปทำโรงทานนะครับ สำหรับพี่น้องสิร่วมทำบุญนะครับ ก็มีนะครับ หนึ่งนะครับ บริจาคผ่านช่องทางต่างๆ นะครับ ของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผ่านช่อง YouTube ก็ได้นะครับ หรือนะครับ หรือจองบัตรแข็งนะครับ บัตรคอนเสิร์ตนะครับ บัตรคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หรือนะครับ ประมูลตุ๊กตาอีหล่าน้อยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็สิเอาตุ๊กตานะครับ มาประมูลนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการทำบุญกันนะครับ นอกจากนี้เพิ่นยังเรียนเชิญนะครับ พี่น้องที่มีความสะดวกนะครับ ในการเดินทางนะครับ ไปนะครับ ไปทำโรงทานนะครับ โรงทานต่างๆ นะครับ ไปเฮ็ดโรงทานที่วัดนะครับ หรือที่บ้านน้องก็ได้ครับ ที่เป็นจุดรวมนะครับ กองกฐินนะครับ สำหรับมื้อนั้นนะเป็นมื้อคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอดีพอดีนะครับ ไปเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านอีหล่านะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานกฐินครั้งนี้นะครับ ก็นำเงินนะครับ ไปถวายนะครับ วัดบ้านหนองคูนะครับ เพิ่นก็สิได้เอาไปสร้างศาลานะครับ ศาลาหรือกำแพงโบสถ์นะครับ เงินส่วนนี้นะครับ สำหรับนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็จะได้นำพระนะครับ พระต่างๆ ที่แฟนคลับ FC มอบให้อีหล่าตอนไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับ เพิ่นก็อาจจะไปมอบให้ FC นะครับ อาจจะเป็นการให้ FC ร่วมทำบุญนำอีหล่านะครับ คล้ายๆ เอาไปประมูลประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีพระนะครับ พระที่วัดหนองคูเพิ่นจัดสร้างขึ้นมานะครับ เป็นวัด เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ ก็พี่น้องก็สนอกสนใจก็ไปนะครับ ไปรอติดตามข่าวนะครับ ว่าความเคลื่อนไหวในการร่วมกฐินนะครับ มีช่องทางไหนแน่นะครับ ที่พี่น้องสามารถเฮ็ดบุญได้นะครับ พ่อแม่ FC ต่างๆ นะครับ หรือพี่น้องสะดวกก็ไปที่บ้านหนองคูนะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ เป็นช่วงอีหล่าได้ขึ้นคอนเสิร์ตพอดีครับมื้อนั้น เพราะว่าเป็นคิวการเล่นคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งพี่น้องสิสังเกตเห็นนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็ได้เงินมานะครับ ได้เงินมาจากการเล่นคอนเสิร์ต หรือจากพ่อแม่ FC นะครับ ที่มอบให้อีหล่านะครับ เพิ่นก็สินำเงินนี่บางส่วนนะครับ ไปสร้างบ้านนะครับ บางส่วนก็เอาไปทำบุญนะครับ พี่น้องจะเห็นที่ผ่านมาเพิ่นก็เอาเงินที่ไปมอบให้โรงเรียนศูนย์นะครับ ศูนย์ที่ศรีสะเกษครับ เป็นโรงเรียน เป็นศูนย์ที่ดูแลนะครับ เด็กพิเศษนะครับ เด็กพิเศษ หูหนวกตาบอดนะครับ หรือพิการต่างๆ นะครับ ก็ที่ผ่านมาพี่น้องจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งไปทำบุญนะครับ หรือไปทำบุญที่อื่นๆ นะครับ ก็พี่น้องสิเห็นอยู่ประจำนะครับ นอกจากอีหล่าสิเป็นเด็กน้อยนะครับ ที่มีความกตัญญูรู้คุณนะครับแล้วนะครับ น้องยังมีนะครับ มีใจบุญใจกุศลนะครับ นำเงินนี่ไปทำบุญนะครับ ในที่ต่างๆ นะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หลังจากนั้นเพิ่นช่วงนี้นะครับ ก็สิอยู่บ้านนะครับ บ่ได้ไปไสนะครับ รอเวลาอีกนะครับ ประมาณวันที่ 3 นะครับ เพิ่นสิเดินทางไปโดมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพื่อไปรวมกับบอสโจนะครับ บอสโจกับซอนุชนะครับ พี่เข็มกมลชัย น้องออมแอมนะครับ คือไปร่วมอยู่หั่นนะครับ ก่อนจะเดินทางเข้ากรุงเทพฯ นะครับ เพื่อไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เราจะเดินทางนะครับ บินไปที่โตเกียวนะครับ ประมาณวันที่ 4 นะครับ ไปวันที่ 4 เพื่อจะไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับ ช่วงนี้น้องก็ได้พักอยู่มื้อสองมื้อนะครับ หลังจากนี้ก็เตรียมตัวบินไปญี่ปุ่น ไปเล่นคอนเสิร์ต ไปเที่ยวนะครับ ไปเปิดหูเปิดตานะครับ เปิดโลกกว้างนะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ไปกับพ่อเอกสองคนนะครับ เพราะว่าครูหมอนอิงก็บ่ได้ไป เพราะว่าเพิ่นติดธุระนะครับ เรื่องคุณพ่อไม่สบายนะครับ เพิ่นก็เดินทางไปกับพ่อเอกสองคนนะครับ ส่วนแม่หน่อยนะครับ แม่หน่อยก็ ผู้ชายเข้าครัวได้เว้าไปในคลิปที่แล้วนะครับ แม่หน่อยก็บ่ค่อยสบายพี่น้องนะครับ เพิ่นเป็นความดันนะครับ เป็นความดันสูงนะครับ แล้วก็เพิ่นไปตรวจร่างกายแล้วนะครับ ตรวจเช็คเบาหวานความดันนะครับ ตรวจน้ำตาลนะครับ ต่างๆ นะครับ ช่วงนี้ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็สิเดินทางไปกับพ่อเอกสองคนนะครับ ไปรวมกับบอสโจ ซอนุชนะครับ เข็มกมลชัยนะครับ ออมแอมนะครับ กับพี่น้องจะถ้าติดตามน้องนะครับ ที่เดินทางไปญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีวิดีโอนะครับ มีรูปภาพสวยๆ นะครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดผู้ชายเข้าครัวขอโทษขออภัยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอให้พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์นะครับ งวดต่อไปนะครับ ผู้ชายเข้าครัวลืมไปนะครับ รถที่ขนเครื่องนะครับ เครื่องพิธีการทางสงฆ์มามื้อเช้านะครับ เลขทะเบียนนะครับ 5528 นะครับ 5528 นะครับ